หนึ่งสอง
เปิดแฟลชใส่เหรอไม่นะ
ไม่เกี่ยวนะ อะไรเนี่ย ติดแฟนข้างหลัง แฟน นี่ไงถ่ายรูปคู่กับแฟนถ่ายรูป
ไม่เอาข่าว
ครับ
ที่ยืนนานๆเป็นตาโอเค เขาไปทานที่บ้านเดินเต่าครับ
ครับ
เตรียมต่อ
โอ้โหพอไม่หมูได้นิ้ว
เอาอ่ะขอที่หมดแล้วเขาเอาอ่ะ
ใส่ยามันเปล่า
พรุ่งนี้ ลงเรือนะ ล่องเรือ
มีล่องเรือใครได้ไปบ้าง
ไม่ได้ไป
เดี๋ยวพี่กระโดดจากสะพานพระราม8นะ
ใส่เสน่ห์มาหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องไปนี่ก่อน
ไม่ให้ใช่ไหม
คือทัน
ครับ
เดี๋ยวพี่โรยจากข้างบนลงมาแล้วเต่ารอรับนะ
โอ้จัดเต็มมากเลยเนี่ย โอ้กินขนาดนี้
ขอถุงดิ ไอ้ยะ
มีหลอดดูดน้ำด้วย มีหลอดดูดน้ำด้วย ครับ
แน่นอน
กับสลับร่าง
ไม่ห่วง
ยังไม่ทราบเรื่อง
พี่หันมา
โอเค
ครับถามว่า
พี่เต๋า ขอหนึ่งรูปดีๆหน่อยหนึ่งแบบนะมันซูมอยู่หนึ่ง หนึ่งสอง เป็นยังไงนะเซ็กซี่ หน้าเซ็กซี่เป็นยังไง
ทำให้ดู
ไม่ดู อีกแล้ว
อะไรตัวอะไรติดเลย
ลูกเล่นเยอะอันนี้ลูกเล่นเยอะ
โอ้ย
ถือ
เพราะว่ามือเขา ขอเลย ขอเลย
ไม่ถ่าย มา
เก็บตังค์ถ่ายรูปไหมครับเก็บตังค์
บาย
2 บาทเองเหรอ
ได้ไปเกเร
ได้
คนโต
เก็บให้สองคนนี้เลย ไม่หา ครับ
เต๋าก่อนดีกว่าก่อนเป็นอีก
นะฮะ
ไม่มีอะไรจ้า รักนะ
ครับ
ปลาปลาปลาเต่า
ไปไปไป ไปไปไป